กินผลไม้ มีผลไม้ด้วยนะทุกคนอะไรไม่รู้ แต่ระวังหกแล้วเนี่ย ฟัง
ยังไม่มีใครเสิร์ฟมันน่าจะยังไม่หกหรอก
มา
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะที่ เรา แบบว่ายังไงกินน้อยลงเนาะหรือว่าไม่ได้กินน้อยลงก็ไม่รู้นะก็ ไปกินข้าวกันเลยค่ะ นี่ ไป
ไกลเลย
เอาอันนี้
ไกลไม่สุด อ๋อ
ซอสมะเขือเทศ
ไปแล้วบ๊ายบายนี่เราก็มากินข้าวกลางวันกับเพื่อนๆนะคะนี่เพื่อน
อะไรอ่ะ
บอค่ะ เย้ นี่นะ เหมือนกันเลย ไปแล้วบ๊ายบาย
เพราะฉะนั้นคือส่วนใหญ่จะเป็น Q1 โอเคไหมอ่ะคราวนี้ตอนนี้พอมันเป็นแทนอย่างนี้ลูกเดี๋ยวโยงลึกน้อยไปนิดนึงแทนนะฮะ แทนได้เว้ย แทน A บวก B เลยจ้าเพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น A กับ B แล้ว มีใครจำสูตรได้ไหม 63 36มีคนตอบแล้ว แทน B ส่วนด้วย1ลบแทน A แทน B จำได้บอก
จำไม่ได้
เห็นไหมอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวตอนนี้ทุกอย่างมาครบเราจะมาหาแทนไหมสุดท้ายน้องต้องรู้2อย่างคือแค่แทน A กับแทน B ชวนคิด
ขอหัวที่ไหนให้สิ่ง
เลยขอบคุณค่ะ
ครับ แป้งชอบกินแล้ว
เลิกกันแล้ว ประมาณ16 นาที สวัสดีตอนเช้าวันที่3นะคะก็ ไปกินข้าวกันเลยค่ะ
ไดเอท
เราต้องบอกว่าอะไรหมดแล้ว หมดแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่เรากินของจุกจิกน้อยลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็วันนี้นะคะ ข้าวเย็นของเราก็จะเป็น นี่ค่ะหมี่ซั่วนะคะ เพราะว่าวันนี้ ผัดหมี่ซั่วนะคะ เพราะว่ามันใกล้วันตรุษจีนแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ เป็นวันที่ 7วันนี้วันที่ 7 ใช่มันใกล้วันตรุษจีนแล้ว ก็จะมากินข้าวกันเลยนะ เม็ดส้ม ไม่ใช่เม็ดส้มแบบส้มเอ๊ะ
เนื้อ
อร่อย
มาของกูมา
หมดแล้ว บ๊ายบาย ค่ะวันนี้ก็เป็น มื้อเย็นนะคะ ก็ เราจะกิน แมลงทอดค่ะ กับ ไก่ยอ
เราสามารถจะแยกนะไอ้ตัวในวงกันเนี่ยให้กลายเป็นสองเลขวงกันได้ นะครับก็ประมาณนี้นะ แน่นอนแน่นอนแน่นอนตอนนี้เนี่ยนะก็จบ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แช่ช่องฟิตก็ไม่ดี ไม่น่าเลยไม่ให้แช่เลย
ขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้เราก็กินสลัดนะคะ ราคา 45 บาทนะทุกคน จะได้เยอะมาก
นี่อะไรแต่สมบูรณ์สมอง
เริ่มกินกันเลย
30 30 บาท30
หมดแล้ว
บาทเองเอาไว้
ฉันขออีทก่อนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะคะ ที่เรา ลองกินน้อยลงลดปริมาณน้อยลงเนาะ ก็ตอนนี้เราก็จะกินข้าวเช้านะคะ แล้วก็จะเป็น ไข่ดาวกับ ปลาทูน่า นะคะ ก็เริ่มไปกินกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะกินแค่ อันนี้นะ ก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ก็เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะ รสชาติก็เหมือนสตรอเบอรี่ทั่วไปนะทุกคน เปรี้ยวหวานมีโยเกิร์ตด้วยนะคะ แก้วนี้ราคาอยู่ที่ 45 บาท ในกล้องมันอาจจะดูเล็กนะ แต่ความจริง แก้วใหญ่มาก นี่นั่งกินมานานแล้วนะ ยังหมดเหลือ คือไปแค่เนี้ย ก็ขอไปกินก่อนนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วนะคะ ก็นี่คือข้าวเช้าของเรานะคะ วันนี้ตื่นสาย <laughs> ตื่น 8 โมง เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มยำกุ้ง แบบของแม่นะ แม่ทำ อันนี้คือแม่เราทำหมดเลย วันนี้ย้ายสถานที่มากินก็คือกินในห้องตัวเอง เพราะว่าข้างล่าง ของเยอะยุ่งเยอะมาก ใช่ ก็เลยตักข้าวขึ้นมากินบนห้องนะคะ ก็ มากินกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นพวกทูน่านะคะ ที่แม่เราทำ ก็ อันนี้จะเป็นผักคะน้าที่เราตักมา ไปกินกันเลย เดี๋ยวก็จะมาเล่าถึง การกินของเรานะคะ วันแรกเนาะจนถึงวันที่ 11 วันนี้นะ ก็ ถ้าเล่าส่วนตัวจากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนคือเป็นคนที่แบบว่า ต้องกินของจุกจิกก็คือพวกขนม ขนมนี่คือชอบมาก ช็อกโกแลต ขนมพวกกรอบๆอะไรพวกเนี้ย ก็คือจะกินบ่อย กินทุกวัน <laughs> ก็คือ อย่างเช่นสมมติเนี่ยกินข้าวเช้าใช่ปะ เมื่อก่อนก็คือเราจะกินขนม ขนมก่อนเลย พวกขนมที่มันเป็นแบบแท่งๆช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะกิน กลางวันปุ๊บ กลางวันนี่คือเมื่อก่อนถ้าเป็นวันหยุดอะ ก็คือจะไม่กินข้าวเลยนะ กินขนม หรือไม่ก็หากินกับเล่น แต่ถ้าเป็นแบบเราไปโรงเรียนใช่ไหม เราก็จะกินข้าว เราก็จะกินเยอะมาก ช่วงนี้ก็คือลดปริมาณลงมาให้แบบอิ่มพอดี ไม่อิ่มแบบจุกเกินไปนะคะ ส่วนช่วงตอนเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่เราแบบ กินหนักที่สุด กินหนักมากๆ <coughs> ก็คือ ทุกเย็นของเราเมื่อก่อนเนี่ย ก็คือจะแบบว่ากิน หม่าล่า ใช่ หม่าล่า จันทร์ถึงศุกร์ ใช่ไหม เราก็จะกินหม่าล่าวันละ 4-5 ไม้ประมาณนี้ ทุกครั้ง ทุกวัน ไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ตรงนี้ ก็นี่คือตัวอย่างนะคะ ใช่ ก็ กินเยอะ แล้วไม่ได้กินแค่หม่าล่าอย่างเดียวนะ คือเราก็จะกินแบบ ชานมไข่มุก หรือว่า ขนมกลับบ้านมาคือซื้อขนมมากินอีก กิน1อย่าง2อย่าง อย่างเงี้ย แล้วทุกศุกร์เราก็ต้องกินออคาเฟ่ <laughs> เราต้องกินออคาเฟ่ทุก ครั้ง ช่วงนี้ก็คือลดปริมาณลงมานะคะ ก็ วันแรกเนี่ย ก็คือยอมรับว่าตัวเองยังกินขนมอยู่ แต่ว่า ตอนเย็นน่ะ คือเราไม่กินหม่าล่านะ เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย เราไม่ได้กินเลย คือเรารู้สึกว่า ส่วนใหญ่เรากินอะ เราจะกินพวกแบบหมูสามชั้นเอย ไส้กรอก ผักไม่มีเลยนะทุกคน ผักไม่มี มีเห็ด เห็ดไม้หนึ่ง ที่เหลือเป็นแบบไส้กรอก หมูชิ้น อะไรอย่างเงี้ย จริงๆตัวเราก็แบบซื้อมา5ไม้ก็จริงนะ แต่พอแบบเพื่อนซื้อมาใช่ เราก็แย่งเพื่อนกินก็กี่ไม้ก็ไม่รู้นะทุกคนแบบมีปลาหมึกบ้างมีปลาบ้าง ใช่ค่ะ แต่คือช่วงเย็นตอนนี้เราก็จะกิน ข้าวบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินข้าวเนาะตอนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ตอนเย็นจะกินเป็นพวก อย่างสองอย่างว่าถ้าจะไม่ผิดบางครั้งก็อย่างเช่นเมื่อวานนะคะเราก็กินสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไป กินแค่นั้นคือมันเยอะมากทุกคนมันเยอะแบบ 4-5 บาท ทุกคนคิดสภาพแบบ มันเยอะมาก กินไปแบ่งกับเพื่อนด้วยนะคือเราก็ไม่ได้กินคนเดียว ค่ะ ก็ กินข้าวต่อดีกว่า พูดนานละไปละบ๊ายบาย